สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่องคุณลูก How to คุณพ่อ DIY นะครับ วันนี้เราจะมาทำปลอกคอน้องแมวกันนะครับ เริ่มต้นกันเลยฮะ ตัดเศษหนังนะครับ กว้างหนึ่งเซนติเมตรนะครับ เศษหนังนี่ก็หาซื้อได้จากใน Facebook อ่า ในเพจ Facebook นะครับ ไม่แพงครับตัวนี้ ตรงนี้ก็มีอุปกรณ์มีหัวเข็มขัด มีห่วงครึ่งวงกลม และมีกระดิ่งนะครับ มีหมุดตอกนะครับ อ่า เอาเฉียงมาแล้ว ลองก็ตอกเจาะรูใส่หัวเข็มขัดก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาห่วงใส่เข้าไปก่อนนะครับ ขั้นตอนจะเป็นอย่างนี้ฮะ ใส่ห่วงเข้าไปแล้วก็เอาหัวเข็มขัดใส่มานะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ สำหรับใส่ตอกหมุดยึดนะครับ หมุดยึดก็เนี่ยฮะ เราก็จะใส่ตรงนี้ครับ ด้านล่างก็ขอเป็นฐานรองให้แน่นหน่อยนะครับ โดยตัวตอกหมุดนี้เราจะใช้ถุงพลาสติกรองเพื่อไม่ให้หมุดเป็นรอยนะครับ ในส่วนของการทำงานจริงจะเป็นแบบนั้นครับ ตัวนี้ก็วัดความยาวนะครับ รอบคอของน้องแมวนะครับ สำหรับเจาะรูนะฮะ อ่า ตัวนี้แมวผมนะครับ อายุประมาณหกเดือน รอบคอเขาก็สิบเก้าเซน เดี๋ยวเราก็จะเจาะเผื่อไว้สัก สามสี่ รูนะครับ อ่า ลืมบอกไปเมื่อกี้ความยาวของตัวปลอกคอนี่ก็เผื่อไว้ประมาณ ยี่สิบห้า เซนเนาะ อ่า ขั้นตอนนี้ก็ใส่กระดิ่งครับ กระดิ่งทองเหลืองห่วงที่เขาให้มาจะเป็น เป็นห่วงเหล็กโครเมียมฮะ ตัวนี้ผมเอาห่วงของผมที่เป็นทองเหลืองมาใส่ ห่วงทองเหลืองนี่เราก็ทำจากลวดทองเหลืองนะครับ เอามาพันๆแล้วก็ตัดออกมาเป็นห่วง โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ง่ายๆ นี่ฮะ เจ้าจิ หล่อไปเลยครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม Subscribe ช่องด้วยนะครับ อ้าว ลาไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ